อาถรรพ์ชุดฟ้าดำของ ชุดต้องคำสาปใส่ทีไรชิบหายทุกที อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา Tooney Tunes ด้วยนะครับ คือถ้าใครสังเกตเนี่ยในหลายๆ ครั้งที่มาร์คใส่ชุดฟ้าดำชุดนี้เขาจะต้องเจอกับเหตุการณ์จุดเปลี่ยนเสมอแถมมันไม่ใช่เรื่องทั่วๆไปด้วยนะครับแต่มักจะเป็นเรื่องราวที่เลวร้ายและจะฝังใจเขาไปตลอดแม้ว่าที่ผ่านมามาร์คในชุด Invincible Classic เขาจะเจอเรื่องที่ไม่ดีเหมือนกันแต่กับชุดฟ้าดำเนี่ยตัวผู้สร้างเขาตั้งใจเลยว่าขณะใส่ชุดนี้ความ dark ที่มาร์คต้องเจอมันจะทวีความเข้มข้นขึ้นไปอีกระดับเปรียบเหมือนกับชุด symbiote ตอนสไปเดอร์แมนเป็นชุดดำนั่นแหละที่พอใส่ปุ๊บมันเหมือนเป็นคำสาปที่จะพาทั้งมาร์คทั้งปีเตอร์ปาร์เกอร์ไปเจอกับเรื่องราวที่เลวร้ายเสมอจะต่างกันก็แค่ชุดฟ้าดำนี้มันไม่ได้หลอมรวมกับ host แล้วดึงพลังจากก้นลึกออกมาเหมือนกับ symbiote หากแต่สิ่งที่เหมือนกันคือมันจะดึงมุมมืดในจิตใจของคนใส่ออกมามากกว่าเราก็เลยจะได้เห็นมาร์คร่างนี้เวลาใส่ชุดฟ้าดำจะเต็มไปด้วยความรุนแรงความเดือดดาลและมักจะทำให้เจ้าตัวเผลอบันดาลโทสะทำอะไรที่มันส่งผลกระทบร้ายแรงต่อไปอีกมากมายแบบที่หาเหตุผลมาอธิบายไม่ได้ว่าทำไมในชุดชุดนี้เขาถึงต้องสติแตกทุกครั้งใช่ครับอย่างที่บอกไปชุดฟ้าดำมันคือคำสาปยังไงล่ะครับ
Whoa!
จุดเริ่มต้นและชุดฟ้าดำต้องคำสาป สำหรับตัวของมาร์คเกรสันหรือว่า Invincible ของเราเขาจำเป็นจะต้องเปลี่ยนชุดมาเป็นฟ้าดำจากคำแนะนำของอาร์ตเพราะไหนๆมาร์คช่วงเนี้ยก็แตกหักกับเซซิลไปแล้วหลังผ่านเหตุการณ์ที่เหมือนชาววิลทรัมจะเป็นภัยกับโลกมาหลายต่อหลายครั้งเซซิลก็เลยจำเป็นจะต้องลงมือขั้นเด็ดขาดอ่ะอย่างน้อยตรงนี้ก็ถือเป็นโอกาสอันดีที่จะได้ชุดใหม่สร้าง branding ใหม่ๆไปเลยจนในท้ายที่สุดแล้วมาร์คก็จะได้มาสวมชุดนี้โดยที่คนทั่วไปก็ไม่ได้จดจำเขาในฐานะ Invincible นะครับแต่จะจดจำในนามของ Invincible หรือบางทีก็เรียก Invincible Boy แทนที่ฮีโร่คนเก่าไปเลยโดยก็จะมีอาหวังแซนเดลที่หวังในตัวอีฟมากๆเนี่ยมารับหน้าที่เป็น Invincible คนใหม่ให้แทนและก็เปลี่ยนภาพลักษณ์กลายมาเป็นฮีโร่คนดำในเวลาต่อมานั่นเองแหละครับหลังเปลี่ยนชุดมาปุ๊บแรกๆมันก็ยังไม่ได้มีอะไรหรอกนะครับก็ตามสไตล์ฮีโร่ทั่วๆไปแต่ดีตรงที่มาร์คไม่ต้องขึ้นตรงกับเซซิลแล้วในตอนนี้อยากจะช่วยเดี๋ยวโผล่มาเองไม่ต้องเรียกแต่กลับกลายเป็นว่าไอการที่เขาทำงานคนเดียวไม่มีทีมมันจะมีปัญหาในเรื่องการตัดสินใจครับเพราะมาร์คก็ไม่ใช่คนที่ตัดสินใจอะไรถูกต้องเสมอมาแต่แรกอยู่แล้วและปัญหาตรงนี้แหละจะนำพาเขาไปสู่เรื่องราวที่เลวร้ายอีกมากมายในอนาคต มาร์คบีบคอเซซิล อย่างในช่วงแรกเนี่ยก็มีกลิ่นของความชิบหายลอยมาแต่ไกลเลยครับ เพราะภารกิจแรกอย่างการจัดการฝาแฝดมาเลอร์นั้นมันจะมีเหตุการณ์สำคัญคือคิดออมนิแมนหรือโอลิเวอร์เกรสันที่พลังตื่นขึ้นมาสักพักแล้วเนี่ยเกิดร้อนวิชาอยากจะลองของซะหน่อยแต่ดันเผลอไปจัดการฝาแฝดมาเลอร์ซะยับแบบคาที่เลยทำให้ทีม Guardians of the Globe ที่อยู่แถวนั้นมองน้องว่าน้องเนี่ยมันแทบไม่ต่างกับอนิแมนแค่อยู่ในร่างจิ๋วเท่านั้นมาร์คก็เลยต้องรีบมาควบคุมสถานการณ์ครับแต่เซซิลดันปรากฏตัวมาเพื่อคุยกับโอลิเวอร์ดีๆในช่วงนี้ทำให้มาร์คที่โกรธเกลียดเซซิลจากเหตุการณ์ก่อนหน้าจนถึงขั้นแตกหักกันก็รีบพุ่งไปบีบคอเซซิลอย่างแรงจนเป็นรอยช้ำเลยและนี่แหละก็จะเป็นจุดเปลี่ยนแรกที่ทำให้เราได้เห็นความเดือดดาลของมาร์คในชุดฟ้าดำชุดนี้แหละฮะ Immortal ครองโลก โดยที่เวลาต่อมามาร์คจะบังเอิญข้ามมาอยู่ที่มิติมิติหนึ่งจากอนาคตที่ Immortal ได้ขึ้นมาเป็นผู้นำของโลกไปเรียบร้อยซึ่งในบทสนทนานี้จะเผยให้เห็นว่า Immortal นั้นโทษมาร์คว่าเป็นความผิดของเขาที่อยู่ๆก็ดันหายตัวไปในช่วงที่วิลทรัมมาบุกโลกและได้ทิ้งภาระอันหนักอึ้งในการเป็นผู้นำของโลกให้กับ Immortal ซะอย่างนั้นซึ่งสุดท้ายแล้วพี่แกก็จะโทษและโยนความผิดให้กับมาร์คหนักมากแถมยังขอให้ปล่อยเขาให้พ้นทุกข์สักทีอีกสรุปแล้วมาร์คก็จะฝังใจเรื่องนี้ไปตลอดว่าเขาเนี่ยเป็นต้นเหตุให้โลกล่มสลายปล่อยให้เพื่อนๆต้องจากไปโดยทิ้งผู้มีพลังอมตะให้ตายซ่ากับความเจ็บปวดอีกเรียกว่าเรื่องนี้นั้นหนักหนาสาหัสกับมาร์คสุดๆแล้วครับพี่แกเลยจำใจต้องเผด็จศึก Immortal ทิ้งเพื่อช่วยโลกอนาคตนี้เอาไว้แม้จะรู้ว่ามันไม่ทันการแล้วก็ตาม Powerplex ตราบาปของ Invincible เรื่องต่างๆนั้นเรียกว่ายังคงถาโถมเข้ามาไม่หยุดระหว่างที่มาร์คใส่ชุดฟ้าดำชุดนี้เมื่อเขากลับมามิติปัจจุบันของตัวเองและต้องเข้าต่อสู้กับสกอตดูวอลหรือเจ้า Powerplex จอมโวยวายคือหมอเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ทำให้มาร์ครู้สึกผิดและเจ็บปวดกับสิ่งที่ได้ทำลงไปมากที่สุดแล้วแหละเพราะที่พี่แกเป็นแบบนี้มันก็เพราะมาร์คกับออนิแมนโดยสกอตเนี่ยก็จะตอกย้ำมาร์คตลอดเวลาว่าครอบครัวญาติๆของเขาต้องมาจบชีวิตลงในเหตุการณ์ชิคาโกที่ออนิแมนบ้าคลั่งสู้กับลูกของตัวเองเป็นเหตุให้สกอตผลักตัวเองขึ้นมาเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเพื่อให้มีโอกาสเข้าถึงข้อมูลต่างๆและตามมาเล่นงานอีได้ต่อเมื่ออยู่ตรงหน้าอีหลังเรียกร้องความสนใจมานานแล้วเขาก็จะได้เวลาเผด็จศึกมาร์คสักทีแต่ทว่าสุดท้ายในเหตุการณ์นี้เล่นเอาทั้งคู่ต้องเจ็บปวดพอๆกันเพราะลูกหลงจากการต่อสู้กับความบ้าคลั่งของสกอตที่คุมตัวเองไม่ได้เนี่ยเขาจะเผลอใช้พลังรุนแรงเกินไปและเผาลูกกับเมียที่แกล้งจับมาเป็นตัวประกันจนเกลียเป็นข้าวเกรียบไปเลยและปมสำคัญนี้ก็จะเป็นอีกปมที่ Powerplex สุมไฟแค้นและเกลียดมากกว่าเดิมแถมยังเป็นอีกตราบาปสำคัญที่ทำให้มาร์คเริ่มรู้สึกแย่กับตัวเองจนเริ่มจะกลายเป็นโรคจิตอ่อนๆที่มีอารมณ์รุนแรงมากขึ้นไปอีก สงคราม Invincible เรียกว่าตีเหล็กยังไม่ทันหายร้อน งานก็ตามมาเข้ามาร์กอีกรัวๆนะครับ เพราะในชุดฟ้าดำนี้เขาจะต้องเผชิญกับหนึ่งในศึกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขา จากผลการกระทำที่ตัวเองเคยทำลงไปกับแองสตอมเลวีแน่นอนฝันร้ายได้ตามมาหลอกหลอนเขาอีกครั้ง ยิ่งตอกย้ำถึงความล้มเหลวที่เขาเคยทำลงไป และคราวนี้เขาต้องต่อสู้กับกองทัพร่างตัวแปรผู้ชั่วร้ายของ Invincible นำไปสู่เหตุการณ์โลกเกือบจะล่มสลายฮีโร่กับผู้คนต่างล้มตาย และแน่นอนเพื่อนสนิทที่ร่วมฝ่าภารกิจด้วยกันมามากมายอย่าง Lex Plote ก็ต้องมาจบชีวิตลงอย่างฮีโร่ที่ต้นเหตุมาจากการกระทำของมาร์คในอดีตที่ฝากความแค้นให้แองสตอมนั่นเองแหละครับ Invincible ปะทะ Conquest เท่านั้นยังไม่พอนะครับ หลังจบศึก Invincible War ไปหมาดๆ เหตุการณ์ร้ายๆจะพามาร์คมาเจอกับ Conquest พี่นักรบขี้เหงาแบบทันทีทันใดเดียวนั้นเลย และไอการต่อสู้กับ Conquest เนี่ยแหละจะเป็นตัวกระตุ้นอารมณ์โกรธและรุนแรงของมาร์คในชุดฟ้าดำได้เป็นอย่างดี เพราะจากเมืองที่กำลังจะบูรณะใหม่ ทีนี้มันกลับกลายเป็นเละเทะกว่าเดิมครับผู้คนเสียชีวิตเป็นผักปลา รวมถึงคนใกล้ตัวของมาร์คอย่างโอลิเวอร์ก็โดนเล่นงานจนสาหัส ส่วนอีฟก็ถูกกระซวกจนลมหายใจที่โรยรินใกล้จะหมดลง เหตุการณ์ต่างๆนั้นมันกดดันให้ Invincible ไม่มีทางเลือกครับ ต้นเหตุเพียงเพราะเขาเกิดมาเป็นลูกครึ่งชาววิลทรัม มันก็ส่งผลกระทบให้คนรอบตัวต้องมาซวยแบบนี้แล้ว และด้วยอะไรต่อมีอะไรที่มันถาโถมเข้ามาไม่หยุดหย่อนในช่วงนี้ มาร์คในชุดฟ้าดำก็บันดาลโทสะอย่างรุนแรง ปลดปล่อยทุกอย่างออกมาด้วยการต่อยและหม่งคอนเควสเละเทะเละแบบเละจริงๆนะครับ และหลังจากเหตุการณ์นั้นมาร์คก็จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปโดยเขาสัญญากับตัวเองและโอลิเวอร์ว่าถ้ารอบหน้าต้องเจอกับเหล่าร้ายตัวเอ เขาจะไม่ลังเลในการลงมือเผด็จศึกศัตรู ยิ่งเสริมให้มาร์คในชุดต้องคำสาปชุดนี้เป็นแอนตี้ฮีโร่ที่เด็ดขาดมากกว่าเดิมอีก ความสูญเสีย นอกจากบ้านเมืองที่เสียหายรอการซ่อมแซม และผู้คนบริสุทธิ์มากมายที่ต้องมาตายลงเพราะความไม่เด็ดขาดกับความขาดประสบการณ์ของ Invincible อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญคือโลกได้สูญเสียฮีโร่มือดีอีกคนหนึ่งไป Lex Plote ฮีโร่ที่เกิดมาเพื่อปกป้องโลกอย่างแท้จริง โดยภาพที่มาร์คใส่ชุดฟ้าดำยืนไว้อาลัยให้กับเพื่อนรักก็จะเป็นอีกหนึ่งซีนที่อธิบายทุกอย่างเอาไว้แบบหมดจดแล้วเลยครับที่ทุกคนต้องมาลงเอยแบบนี้มันเพราะตัวเขาถ้าวันนั้นไม่ทำอะไรโง่ๆจนแองสตอมกลายเป็นตัวร้ายหรือต่อเมื่อมีโอกาสจัดการมันแล้วกลับไม่เด็ดขาดพออีกทุกคนก็เลยต้องมาตกอยู่ในอันตรายแบบนี้แถมที่แย่กว่าก็คือเหตุการณ์นี้จะทำให้โรบอทเปลี่ยนชื่อมาเป็น Lex และได้เรียนรู้ว่า Invincible เป็นคนโลเลชอบตัดสินใจพลาดอยู่เสมอซึ่งก็จะเป็นชนวนเล็กๆให้เกิดเหตุโรบอทครองโลกในอนาคตอีกด้วยล่ะครับ Invincible สังหารผู้บริสุทธิ์ ช่วงนี้มาร์คคือจะจิตตกมากๆครับและกลายเป็นพวก anti-hero ที่ลงมือจัดการศัตรูอย่างเลือดเย็นไปเรียบร้อยจากประสบการณ์ที่มันหล่อหลอมเข้ามาโดยครั้งหนึ่งโลกจะต้องเผชิญหน้ากับพวกปรสิตต่างดาวจากดาวอังคารที่นำโดยลัสลิฟวิงตัน host มนุษย์โลกที่โดนดูดกลืนร่างไปในภารกิจสำรวจดาวอังคารก่อนมันจะยกพลมาบุกโลกเหตุการณ์นี้เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับเพราะขณะที่เหล่าฮีโร่กำลังจะเสียท่าโรบอทก็กำลังจะแก้เกมเพื่อให้ฮีโร่กลับมาได้เปรียบแต่สิ่งที่มันผิดปกติคือมาร์คในชุดฟ้าดำกลับเลือกจะทำการสังหารลัสลิวิงตันร่าง host ของตัวปรสิตซะอย่างนั้นและนี่ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เหล่าฮีโร่โดยเฉพาะโรบอทเริ่มแคลงใจกับ Invincible ที่ใช้พลังของวิลทรัมตามอำเภอใจแบบนี้เพราะว่าลัสลิวิงตันเนี่ยเขาเป็นแค่นักบินธรรมดาเขาไม่ใช่คนร้ายจริงๆเขาคือผู้บริสุทธิ์ด้วยซ้ำและนายเป็นฮีโร่นายจะจัดการกับพวกเขาแบบนี้ไม่ได้นะทำให้ต่อจากนี้แหละครับมาร์คก็เริ่มตั้งคำถามกับตัวเองแล้วว่านี่เขากำลังกลายเป็นตัวอะไรเอาจริงตอนนี้เขาก็แทบไม่ต่างจากวายร้ายเลยนี่นะแต่มันก็ไม่ทันการแล้วแหละครับเพราะภาพลักษณ์ของ Invincible ในชุดฟ้าดำนี้ถูกจดจำไปแล้วในฐานะ Invincible ร่าง dark นั่นเอง Invincible ปรึกษากับอาร์ต และด้วยความที่อะไรต่อมีอะไรมันถาโถมเข้ามาหามาร์คแบบรัวๆหลังใส่ชุดนี้เจ้าตัวก็รู้ตัวเองนะว่าตั้งแต่ใส่ชุดฟ้าดำมาเหมือนอะไรๆมันจะเลวร้ายลงทุกทีราวกับโดนคำสาปยังไงอย่างนั้นเลยสุดท้ายแล้วอาร์ตก็เลยสอนบทเรียนฮีโร่ให้มาร์คฟังด้วยคำพูดเท่ๆจงยอมรับความจริงซะแล้วก้าวข้ามอดีตไปเมื่อใส่ชุดนี้แล้วเธอรู้สึกไม่สบายใจก็เปลี่ยนกลับมาชุดดั้งเดิมซะสิและหลังจากนี้มาร์คก็จะกลับมาใส่ชุดคลาสสิกแล้วตัวเขาก็แทบไม่เจอเหตุการณ์อะไรที่มันเป็นอาถรรพ์อีกเลยจะมีก็เหตุการณ์ต่อสู้อะไรทั่วๆไปนะครับจนกระทั่งมาร์คได้สูญเสียพลังไปจากการติดเชื้อไวรัส The Scourge และละจากการเป็นฮีโร่มานานแต่พอได้พลังกลับมาปุ๊บอะไรๆมันก็เปลี่ยนไปเยอะมากๆแล้วรวมถึงชื่อของ Invincible ตอนนี้ที่เป็นของแซนเดลโดยสมบูรณ์เอาไงล่ะครับทีนี้มาร์คก็เลยจำเป็นต้องมาคุยกับแซนเดลเพื่อเคลียร์ใจอะไรกันให้เรียบร้อยก่อนจะกลับมาสวมชุดฟ้าดำอีกครั้งและให้แซนเดลนั้นใช้ชื่อ Invincible ต่อไปแบบยาวๆก่อนที่ตัวเขาจะมีเวลาเพื่อไปสร้างโลกที่ดีขึ้นกับเจ้าไดโนเสาร์ที่คุยกันดิบดีว่าจะร่วมมือกันสร้างโลกใบใหม่ที่มันน่าอยู่มากขึ้นนั่นเอง Invincible เผด็จศึกไดโนเสาร์ เรื่องราวในช่วงที่มาร์คกลับมาใส่ชุดฟ้าดำอีกครั้งมันจะอยู่ในช่วงอีเวนต์ The Death of Everyone แบบพอดิบพอดีโดยอีเวนต์นี้ไดโนเสาร์จะตัดสินใจล้างมลทินและภาพลักษณ์ร้ายๆของ Invincible ออกไปให้ด้วยการเอาร่างโคลนของมาร์คมาฉีกสเละเทะเพื่อตบตาทุกๆคนที่โลกเหตุการณ์มันก็เป็นไปได้ด้วยดีครับคือเนียนจัดเลยทำให้มาร์คกลายเป็นอิสระจากชื่อ Invincible และลงมือช่วยไดโนเสาร์สร้างโลกที่ดีขึ้นได้อย่างเต็มที่แต่ทว่า มาร์กกลับต้องมาตกอยู่ในสถานการณ์กลืนไม่เข้าคายไม่ออกคือจะหันหลังกลับก็กลับไม่ได้เดินต่อไปข้างหน้ามันก็เดินไปไม่ถึงเมื่อไดโนเสาร์เกิดโดนอีโก้ของตัวเองเข้าควบคุมและตัดสินใจทำให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอีกครั้งด้วยการลงมือทำให้น้ำท่วมโลกทั้งที่คุยกันดิบดีแล้วว่าวิธีแบบนี้ไม่เอาเราจะเอาแผนเลวร้ายของนายในลาสเวกัสมาใช้อีกไม่ได้ทำให้ Invincible ผู้ที่คนเชื่อว่าตายไปแล้วไม่มีทางเลือกอื่นครับต้องเปิดเผยตัวเองและก็ช่วยหยุดยั้งแผนการนี้แต่สุดท้ายมันก็ไม่ทันการครับเพราะตอนนี้เขามีชื่อเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดด้วยการเผลอไปร่วมมือกับฆาตกรที่สังหารคนไปหลายสิบล้านจากเหตุการณ์น้ำท่วมโลกครั้งนี้และในท้ายที่สุดความพยายามจะสร้างโลกให้ดีขึ้นความเชื่อใจที่มีต่อไดโนเสาร์มันก็สะบั้นลงครับ Invincible ตัดสินใจปิดฉากการเดินทางของไดโนเสาร์ลงตามคำขอของเจ้าตัวที่จะให้หยุดวงจรอุบาทนี้เช่นกันทำให้มาร์คต้องมือเปื้อนเลือดสหายอย่างจำใจเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์สุดจะเลวร้ายที่ Invincible จดจำไปแบบไม่รู้ลืมเลยแหละและแน่นอนมันเกิดขึ้นตอนใส่ชุดอาถรรพ์นี่อีกแล้วทำให้ต่อจากนี้มาร์คจะสัญญากับตัวเองว่าเขาจะไม่กลับมาใส่ชุดบ้านี่อีกต่อไป Invincible กับชุดฟ้าดำครั้งสุดท้ายหลังผ่านเหตุการณ์มามากมายเล็กซ์ที่ติดในมิติแฟกซันมานานดันเกิดอยากจะครองโลกในมิติของตัวเองขึ้นมามาร์คก็เลยถูกหลอกไปทิ้งในมิติที่โมฮอค Invincible เป็นผู้นำอยู่เป็นเหตุให้ต้องกลับมาใส่ชุดฟ้าดำอีกครั้งเพื่อปลอมตัวแน่นอนในมิตินั้นมันเกิดเหตุการณ์มากมายครับไม่ว่าจะพวกวิลทรัมที่กำลังปล่อยสัตว์ประหลาดเพื่อมาทำลายล้างโลกแองสตอมโดนจัดการต่อหน้าต่อตาทั้งที่กลับใจแล้วไหนจะกลับมาที่มิติตัวเองแต่โดนอีฟบอกเลิกอีกคือทั้งหมดทั้งมวลที่เล่ามาตั้งแต่ต้นเนี่ยมันได้ถาโถมเข้ามาหามาร์คแบบรวดเดียวแต่จะโทษใครก็ไม่ได้แหละครับเพราะมาร์คเป็นคนเลือกเองที่จะกลับไปล้างแค้นแองสตอมให้มันจบเรื่องจนตัวเองต้องไปติดอยู่ที่นั่นตั้งหกเดือนแถมอีฟก็ยังท้องอยู่โดนบอกเลิกแค่นี้มันยังน้อยไปด้วยซ้ำสุดท้ายมาร์คในชุดคำสาปก็ต้องมาเสียใจร้องไห้อยู่คนเดียว ปิดตำนาน Invincible ชุดฟ้าดำที่น่าหดหู่มากๆหลังสติแตกทิ้งเพื่อนในโลกล่มสลายสร้างตราบาปให้กับตัวเองเกือบทำเมียเสียชีวิตลงมือสังหารผู้บริสุทธิ์ทำโลกจมใต้บาดาลคนตายไปหลายล้านและล่าสุดโดนเมียบอกเลิกทั้งที่กำลังจะมีลูกด้วยกันอีกแต่ถ้าทุกคนคิดว่า Invincible ชุดฟ้าดำชีวิตอยู่ในช่วงตกต่ำแล้วยังยังครับเพราะครั้งสุดท้ายที่เขาสวมชุดนี้เขาจะต้องเจอกับอะไรที่มันจะฝังใจมาร์คไปตลอดกาลกับเหตุการณ์หน่มน้าในตำนานนั่นเองแหละฮะหลังผ่านเรื่องที่โคตรจะบัดซบมา มาร์คได้มาเจอกับอนิซ่าที่รอจะทำภารกิจขยายเผ่าพันธุ์วิลทรัมมานานและลงเอยด้วยการถูกฉีกชุดฟ้าดำต้องคำสาปนี้ซะเละเทะนำไปสู่การให้กำเนิดมาคัสลูกของมาร์คกับอนิซ่าในอนาคตนั่นเองแหละครับเรียกว่าเป็นการใส่ชุดฟ้าดำครั้งสุดท้ายที่ไม่น่าจดจำสำหรับมาร์คเอาซะเลยแต่สำหรับพวกเราคนอ่านคนดูเนี่ยเหตุการณ์นี้ถือเป็นการปิดฉากชุดสุดจะบัดซบนี้ลงอย่างสมบูรณ์และน่าจดจำมากๆเลยแหละครับเพราะมันช่วยบ่งบอกความอาถรรพ์ของชุดได้ชัดเจนสุดๆไปเลย เกร็ดน่ารู้สำหรับ Invincible ในชุดฟ้าดำ และถ้าใครคิดว่า อืม ไม่หรอกมั้ง มันแค่เรื่องบังเอิญหรือเปล่า พี่อะคิดมากไปเอง ฮีโร่มันต้องเจอเรื่องแย่ๆ เป็นธรรมดาอยู่แล้ว เฮ้อ แต่ความจริงไม่ได้คิดไปเองนะครับ เพราะตัวคุณโรเบิร์ตเคิร์กแมนผู้สร้างเรื่อง Invincible อธิบายความหมายของชุดใหม่นี้เอาไว้ว่า เขาเนี่ยต้องการจะเปรียบเทียบชุดฟ้าดำกับชุด symbiote ของ Spider-Man เพื่อเป็นสัญลักษณ์ในช่วงตกต่ำของชีวิตฮีโร่ของตัวมาร์คกับปีเตอร์ปาร์เกอร์เอาง่ายๆ มันมีไว้เพื่อเล่าช่วงยุคมืดของตัวละครนั้นๆนั่นแหละ เคิร์กแมนเล่าต่อว่าการที่ซูเปอร์ฮีโร่แต่ละคนได้ชุดใหม่ๆมาเนี่ย มันมักจะมาพร้อมกับเรื่องราวที่สดใหม่เสมอแทบจะทุกเรื่อง คือการได้ชุดใหม่มา มันมักจะมีเรื่องราวและการเปลี่ยนแปลงมากมายเกิดขึ้นกับพวกเขา และสไปเดอร์แมนก็เป็นตัวอย่างชั้นดีในการถ่ายทอดความ dark ในมุมของฮีโร่ ยิ่งช่วงที่เวนอมในฐานะตัวร้ายตลอดกาลของเขาได้โผล่มา ชีวิตปีเตอร์มันจะยิ่ง dark หนักกว่าเดิมอีก ซึ่งถือเป็นการเติมเต็มความสมบูรณ์ให้กับตัวละครสไปเดอร์แมนได้ยอดเยี่ยมจริงๆ และเราก็จะใช้เรื่องราวนี้กับ Invincible ด้วย นี่คือบทสัมภาษณ์ครั้งหนึ่งของตัวผู้สร้างที่ยืนยันชัดเจนแล้วนะครับว่าชุดฟ้าดำสุดอาถรรพ์ของมาร์คมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ถ้าทุกอย่างถูกเขียนและถูกเซตขึ้นมาเป็นอย่างดี ตรงนี้ก็ต้องขอคารวะเลยว่าแกเนี่ยเป็น genius ด้านการสร้างคอมิกส์อย่างแท้จริง และไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ ช่องกล้าติดการ์ตูนของเราก็มีเล่าคอมิกส์ของโรเบิร์ตเคิร์กแมนเอาไว้หลายเรื่องเลย รวมถึงเรื่อง ในตอนใหม่ๆด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่กดติดตาม สามารถตามไปรับชม และกดติดตามให้กับพวกเราได้นะครับ และเหล่านี้ก็คือทั้งหมดของ story มาร์คชุดฟ้าดำแล้วนะครับ ใครคิดเห็นยังไงกันบ้าง มาคอมเมนต์พูดคุยเกี่ยวกับประเด็นนี้กันนะครับ และก็เหมือนเดิมนะ ถ้าทุกคนชอบเราหยิบเรื่องราวของ Invincible มาเล่าให้ฟังแบบนี้แล้วก็ฝากกดไลค์ให้กันหน่อยนะครับ และถ้าใครที่ผ่านมาดูครั้งแรก และยังไม่เคยกดติดตาม ก็ฝากติดตามให้กับพวกเรา Tooney Tunes ได้นะครับ ขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ